แอฟทักษอรน้ำตาไหลกลางรายการ หลังได้ฟังความในใจจากลูกสาวน้องปีใหม่ เรียกได้ว่าแอฟทักษอรนั้นเป็นคุณแม่สุดสตรองที่เลี้ยงลูกสาวน้องปีใหม่มาเพียงลำพัง แถมยังเลี้ยงลูกสาวออกมาได้น่ารักกิริยานอบน้อมเหมือนกับคุณแม่ไม่มีผิด และไม่ว่าจะพาน้องปีใหม่ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรักเอ็นดูเต็มไปหมด ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรค่ะได้ไปออกรายการ Share to Share และมีช่วงหนึ่งทางรายการได้เปิดคลิปของลูกสาวน้องปีใหม่ ที่ได้พูดถึงคุณแม่แอฟทำเอาแม่แอฟที่นั่งฟังอยู่ถึงกับน้ำตาไหล หลังได้ฟังสิ่งที่ลูกสาวบอกกับตัวเอง
คุณแม่ของหนูเป็นคนอ่อนโยน แล้วก็คุณแม่ จะพูดเพราะ คุณแม่ไม่เคยพูดคำหยาบเลยค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่เกิดมาถึงวันนี้ค่ะ ปีใหม่ยังไม่เคยได้ยินคุณแม่พูดคำหยาบเลยค่ะ หนูเคยได้ยินคุณแม่พูดคำหยาบตอนที่ คุณแม่ถ่ายละครค่ะ แต่ว่าคุณแม่ไม่เคยพูดในความเป็นจริงเลยค่ะ คุณแม่ไม่เคยเพ้อเจ้อเลยค่ะ คุณแม่ไม่เคยพูดเพ้อเจ้อค่ะ
ตลก
คุณแม่จะเป็นคนที่ พูด สั้นไม่ได้พูดยาวๆค่ะ คุณแม่ก็ใจดีนะคะ แต่ว่า คุณแม่ก็จะดุบางครั้งค่ะ ถ้าปีใหม่ทำผิดนะคะ คุณแม่ ก็ดุ แต่ว่าคุณแม่จะดุ สั้นๆ แล้วก็จะดุ ให้อ่ำตรงจุดค่ะ คุณแม่จะดุให้ ทำไมไม่ให้ทำอย่างอะไรอย่างนี้ หนูก็กลัวคุณแม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่า
จริงเหรอ
หนูก็เข้าใจทำไมคุณแม่ดุหนูค่ะ สิ่งที่หนูประทับใจเรื่องคุณแม่คือว่าคุณแม่ขยันมากเลยค่ะ คุณแม่ก็เหนื่อยมากเลยค่ะ หนูเข้าใจนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็จะกลับมากล่อมปีใหม่นอน แล้วก็สมมติถ้าหนูมีการบ้าน คุณแม่ก็จะช่วยปีใหม่ แทนที่คุณแม่จะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็มานอน คุณแม่ก็ จะดูแลปีใหม่ ปีใหม่ก็ appreciate สิ่งที่คุณแม่ทำให้ปีใหม่ค่ะ แล้วก็ สิ่งที่หนู appreciate ใช่ไหมคะ คือคุณแม่เป็นคนที่ใจดีอะค่ะ คุณแม่มี manners อะค่ะ คุณแม่ เรียบร้อยค่ะ คุณแม่ก็จะใจดีกับทุกคนเลยค่ะ คุณแม่ก็สุภาพมากเลยค่ะ หนูชอบที่คุณแม่เป็นอย่างนั้น ปีใหม่ก็อยากเป็นเหมือนคุณแม่แบบนั้นด้วยค่ะ สิ่งที่หนูอยากจะบอกคุณแม่คือ หนูรักคุณแม่มากเลยนะคะ หนูรักคุณแม่มากกว่าใครในโลกนี้ หรืออะไรในโลกนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่คุณแม่ดูแลปีใหม่ สั่งสอนปีใหม่อย่างดีเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ปีใหม่ก็จะดูแลคุณแม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ขอโทษที่บางครั้ง หนูอาจจะเป็นเด็กดื้อไม่ฟังคุณแม่ แต่ว่าหนูสัญญาคุณแม่ว่าหนูจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วค่ะ ถ้าคุณแม่เหนื่อยจากทำงานนะคะ ก็พักได้นะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ใช้เงินเยอะค่ะ แล้วก็
ฮะ
รักคุณแม่มากเลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ